ตอนนี้เหมือนยังอารมณ์ดีๆอยู่นะ หรือว่า หรือว่าสงสัยเรา เออ ดูมอง ดูมองข้างหลัง หลบเสา หลบเสา ดูค่ะแม่แม่ได้กลิ่นพ่อแสนสุขจากเธอหรือเปล่าตาอ้วน เออ นะคะ พอดีพ่อแสนสุขก็ตกมันเหมือนกันค่ะ ช้างตกมันเขาจะระวังตัวเองดูเขาหลบหลังเสาค่ะแม่แม่ดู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 น้ำมันตกมันไหลอาบแก้มเลยนะคะแม่แม่เนี่ยค่ะดูค่ะขมับบวมหนักมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้พาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี มาดูคุณปู่ทองใบค่ะ วันนี้น้องนิกถ่ายคลิปวิดีโอวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คุณปู่ทองใบน้ำมันตกมันไหลแล้วค่ะ แม่ๆเริ่มอาบแก้มแล้วนะคะ ณ ตอนนี้ เนี่ยค่ะ ทาง ทาง ทางซ้ายจะเห็นได้ชัดนะคะ แต่ว่าน้องนิกก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะคะ เป็นเพราะว่าช่วงคุณปู่ตกมัน อารมณ์ค่อนข้างที่จะ อ่า คึกคะนองพอสมควรนะคะ อาจจะมีบางช่วงบางตอนถึงขั้นดุก็เป็นได้นะคะ ฉะนั้นเราก็อยู่ในจุดที่ อ่า เราปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี อ่ะ ในส่วนของงานนะคะ ทำไมเปื้อนๆดำๆจังเลยนะคะ ช่วงตกมันจะไม่สามารถอาบน้ำให้คุณปู่ได้นะคะ ต้องรอหลังจากหายจากอาการตกมันนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี คุณปู่ทองใบจะตกมันน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ไม่ ไม่น่าจะเกิน หก เดือนประมาณนี้นะคะ ต่อปีค่ะ ก็ช่วงนี้ท่านใดที่อยากมาหาปู่นะคะ ที่ศูนย์คชศึกษาก็ถ้าไม่มีพ่อควานนะคะ อย่าเข้าใกล้เกินจุดที่เขาตั้งไว้นะคะ ก็จะมีที่กั้นตรงนี้ค่ะว่าเราอยู่ได้ในระดับนี้ระดับนี้ระดับนั้นนะคะ เข้าใกล้ได้ตรงนั้นเท่านั้นเท่านี้นะคะ มาตอนนี้จะถ่ายรูปกับปู่ใกล้ๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าก็อารมณ์เนาะแม่ๆค่ะ อย่างว่าแหละดูค่ะ ดูมองเนี่ยหันไปทางนู้นนี่มองเรานะคะ มองเรา ปีนี้สมบูรณ์หนักมากเลย รอดูว่าจะตกมันนานไหมนะคะ ก็จำเป็นต้องใส่โซ่สองขาหน้าคู่ เพราะด้วยอารมณ์ช่วงตกมันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรนะคะ เราก็ไม่อยากให้เกิดอะไรเกิดขึ้นเป็นไปในทางลบเนาะค่ะ แม่ๆทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าคุณปู่เขาเป็นช้างเลี้ยงนะคะ เป็นช้างบ้าน จะปล่อยเอ้อระเหยไม่ได้นะคะ แม่ๆอีกอย่างหนึ่งก็มีพี่ๆนักท่องเที่ยวมาให้กำลังใจอยู่ตลอดนะคะ ช่วงที่เขาตกมันต้องต้องเซฟจริงๆนะคะ แม่ๆปล่อยไม่ได้จริงๆ เป็นแบบนิดหนึ่งของเขานี่ก็คือชีวิตเราเลย ดูเดินนี้ เดินไปทางนี้คืออะไรตาอ้วน อ่า เดินไปทางนี้ก็คือไปเล่นดินนะคะ แม่ๆ ตอนนี้เหมือนยังอารมณ์ดีๆอยู่นะ หรือว่า หรือว่าสงสัยเรา เออ ดูมอง ดูมองข้างหลัง หลบเสา หลบเสา ดูค่ะแม่ๆ ได้กลิ่นพ่อแสนสุขจากเธอหรือเปล่าตาอ้วน เออ นะคะ พอดีพ่อแสนสุขก็ตกมันเหมือนกันค่ะ ช้างตกมันเขาจะระวังตัวเองดูเขาหลบหลังเสาค่ะแม่ๆดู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 น้ำมันตกมันไหลอาบแก้มเลยนะคะแม่ๆเนี่ยค่ะดูค่ะ ขมับบวมหนักมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่า เริ่มตกมันอย่างเป็นทางการ อันนี้คือตกมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ณ ตอนนี้ของคุณปู่ทองใบนะคะ จะตกมันช่วงนี้ทุกปีนะคะแม่ๆ อันนี้ก็เข้าให้อาหารได้ ระยะที่ปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่นะคะ หลายๆท่านอาจจะเห็นว่าแต่ก่อนตอนที่ยังไม่ตกมันตาอ้วนก็เข้าหาได้ แต่ว่าพอตกมันเข้าได้แต่พ่อควานเขาคนเดียวนะคะ เราก็ให้ในระยะที่เราปลอดภัยนะคะ คุณปู่ก็ปลอดภัยเนาะค่ะแม่ๆ แต่ถ้าบุคคลภายนอกต้องอยู่หลัง เอ่อ หลัง หลังสีเขียวๆตรงนี้นะคะ อืม นี่ก็ยังป้อน ยังป้อนยังให้ได้อยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าเพิ่ง เออ เพิ่ง เพิ่งจะเริ่มตกมันใหม่ๆ แต่ก็ตึงพอสมควรนะคะ แต่ถ้าว่าไหลอาบทั้งสองข้างก็ เข้า อาจจะ อาจจะเข้าไม่ได้ เออ <chuckles> อาจจะเข้าใกล้ขนาดแบบ แบบ แบบนี้ไม่ได้นะคะแม่ๆ แต่ตอนนี้ก็ยัง เหมือน เหมือนเขาเพิ่งเริ่มนะคะ เหมือนเขาเพิ่งเริ่มก็อารมณ์ก็ไม่ค่อยดีหรอก แต่ว่าก็ ก็ยังไม่ถึงจุดที่ลงลึงเนาะตาอ้วน เออ ยังไม่ถึงจุดที่ลงไหลลงบริเวณอวัยวะเพศนะคะ ยังไม่ถึงจุดที่หนักขนาดนั้น
ตกมันเลยแกก็นิ่งอยู่นิ่งอยู่
อืม แต่ แต่ แต่แกก็นิ่งเนาะ ยังอารมณ์ดี ไม่ ไม่โยนนะคะ แม่ๆ ยังไม่โยน บางเชือกนะคะ ขอย้ำเลยว่าบางเชือก ไม่ใช่ทุกเชือกนะคะ บางเชือกนี่โยนแล้วนะคะ แม่ๆ <chuckles> แบบว่าฟึดฟัดฟึดฟัดแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ใช่ควานเขาด้วยนะคะ เราเป็นคนอื่นเลยนะคะ เราเป็นคนอื่น ถ้าเป็นควานเขาเขายังมีความรัก มีความไว้เนื้อเชื่อใจ มีความเกรงใจนะคะ แต่นี่คุณปู่ก็ถือว่าก็นิสัยดีพอสมควรเลยดูค่ะ แม่ๆ เขาก็ไม่โยนเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ ไม่ ไม่ทำให้เขาโมโหด้วยนะคะ เราก็อยู่ในจุดที่ ที่ ที่ ที่มันปลอดภัยต่อกันทั้งคู่เนาะค่ะ แม่ๆ แล้วก็ไม่ได้ไปพูดเสียงดัง ไม่ได้ไปตะคอกอะไรใส่เขานะคะ เราก็พูดกันปกติเหมือนเราคุยกันนะคะ ก็จะเห็นคุณปู่รูปหล่องาขาวๆช่วงหายตกมันนะคะ แม่ๆ ตอนนี้ก็เข้าไม่ได้จริงๆนะคะ เข้าไม่ได้จริงๆเนาะค่ะ อ่า แต่เขาก็ยังโยกก็ยังแฮปปี้ค่ะ อาหารการกินสมบูรณ์มากเลยนะคะ ทางนู้นพ่อควานเขาลงดินไว้เตรียมไว้ให้ปู่แล้วค่ะ ไว้นอนแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเลยนะคะ ในระยะเวลาของการ เอ้ย ของอาการตกมันนะคะ แม่ๆ
แล้วก็แกดีเลย
แต่ว่าก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ดูก่อน น้องนิกจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ แม่ๆ ว่ายังไง เพราะว่า อาการตกมันเราจะบอกไม่ได้ว่าเป็นวันนี้จะหายวันไหนยังบอกไม่ได้นะคะ ดูไปเรื่อยๆเนาะค่ะแม่ๆ แต่คิดว่าน่าจะประมาณ ไม่น่าเกินหกเดือนหรอกเนาะตาอ้วน เกิน สี่ห้าเดือนนะย่าสี่เดือนนะ
สี่เดือนสี่เดือน
ประมาณสี่เดือนห้าเดือนนี่แหละนะคะแม่ๆไม่น่าจะเกินนี้ค่ะ ปู่ก็น่าจะหายตกมันช่วง ช่วงเมษาบอกตาอ้วน
ใช่ประมาณเมษา
เมษาพฤษภาแหละเนาะชัวร์ๆเลยนะคะแม่ๆ เผื่อท่านใดอยากจะ มาถ่ายภาพมาสุรินทร์ทั้งทีก็อยากจะถ่ายภาพอยากจะลอดท้องคุณปู่นะคะ เป็นสิริมงคล น้องนิกแนะนำมาช่วงกลางปีหน้านะคะ จะเป็นช่วงที่ปู่เขาหายตกมันเนาะค่ะ มาทั้งทีก็จะได้ถ่ายภาพได้เก็บ ความทรงจำดีๆนะคะ แต่ถ้าว่ามาช่วงนี้ถามว่าได้ถ่ายภาพด้วยไหมได้ถ่ายภาพด้วยแต่ว่า ก็เป็นระยะไกลเนาะแม่ๆค่ะ อืม บางท่านตั้งใจมาอยากจะมาอยากจะมาหาปู่นะคะ มาหาน้องๆช้างเชือกอื่นๆก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ ช่วงนี้เด็กๆนักเรียนมากันเยอะค่ะแม่ๆเหมือนเป็นช่วง จะปิดเทอมที่สองนะคะ คุณครูก็ พามา นักเรียนเนี่ยเต็มทุกวันเลยนะคะ สี่ร้อยห้าร้อยคน ทุกวันค่ะแม่ๆ บางวันก็เป็นพันคนก็มีนะคะ แต่ก็เดินไปเดินมาเดินเล่นอยู่ด้วยค่ะแม่ๆ
หิวมาเยอะ
เขาไม่หิวก็ไม่ต้อง
วันนี้ว่าคุณไข่มั่งทุก
<laughs>
ดูหน้ามันกูปังเออ
ดูค่ะแม่ๆแอบอยู่หลังเสานะคะ คิดอะไรอยู่ จะเอไปแอบอยู่ทำไมหลังเสาคะคุณปู่ดูดูตามอง ถ้าเขาได้แอบหลังเสาอย่างเงี้ยค่ะแม่ๆเขาจะได้เปรียบเรานะคะ ถ้าในกรณีที่เขา ที่เขาสู้อะตาอ้วน
ใช่
อืม ถ้าถ้าเขามีที่กำบังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบังเราบังเขาบังเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเขาไม่บัง
เออ เขาเขาเขาจะได้เปรียบเรานะคะแม่ๆ ได้เปรียบในที่นี้คือเขาจะ ทำอะไรแบบกระฉับกระเฉงแล้วเขาจะ แบบอธิบายไม่ถูกนะคะ แต่เขาได้เปรียบเรานะคะ ถ้าเขาอยู่แบบนี้ แต่ถ้าเขาอยู่ใน ในที่โล่งเขาก็ได้เปรียบเราอีกนะคะ เพราะว่า เราหาที่หลบไม่ได้นะคะแม่ๆ อันนี้ในกรณีถ้าช้างหลุดนะคะ แต่คุณปู่ทองใบนี่ต้องเซฟมากๆเลยค่ะ แม่ๆเขาตัวใหญ่มากนะคะ สี่ตันได้เลยค่ะแม่ๆตัวใหญ่สูงใหญ่นะคะ ต้องต้องต้องเซฟมากๆเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ห่างๆหน่อยแล้วกันเนาะแม่ๆค่ะห่างๆหน่อยดูน้ำมันไหลแบบอาบแก้มเลยแม่ๆดูนะคะ หนักเลย ถามว่าปู่ทองใบตกมันเนี่ยมีกลิ่นไหมมีกลิ่นเหมือนกันนะคะแม่ๆมีกลิ่น เหม็นเหมือนกันนะคะ เขาเห็นควานเขาได้ยินเสียงพ่อควานเขาค่ะแม่ๆ ตอนนี้ยังยังยังจำควานได้นะคะ ยังไม่ลืมควานค่ะณณตอนนี้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี แต่ถ้าว่าท่านหนักกว่านี้หลังจากนี้ก็ ก็เดี๋ยวดูดูกันอีกทีนะคะแม่แม่ดูกันอีกที แต่ตอนนี้เห็นพ่อควานเดินมาเขาจำเสียงได้เขาเดินมาหาก็แสดงว่าเออ อย่างน้อยๆก็ยังยังจำควานได้นะคะ ยังยังมี มีสติมี สมาธิอยู่พอสมควรนะคะ แต่หนูคิดว่าถ้าตกมันหนักกว่ากว่านี้ก็อาจจะ มีตึงใส่กันบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะค่ะแม่แม่ปกติของช้างตกมันนะคะ อ่าแต่ตอนนี้ยังสบายๆอยู่ค่ะ แต่ก็ต้อง safe อยู่พอสมควรนะคะ โอ้โหต้นกล้วยยังไม่หมดเลยต้นอ้อยมาอีกแล้วค่ะแม่แม่ <laughs> สรุปปีนี้ปู่ตกมันหนึ่งปีเต็มนะคะเพราะควานเลี้ยงดีเกินค่ะแม่แม่
เอาอายุเยอะแล้วต้องให้กินหน่อย
เนาะค่ะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ว่าให้เขาแบบตูมๆหนึ่งแบบกินแบบโอ้ย ขนาดนั้นนะคะแม่แม่พ่อควานเขาจะเลี้ยงแบบว่าให้กินเรื่อยๆนะคะ ให้กินเรื่อยๆอย่างนี้จะดีกับช้างเขาได้มีเวลาย่อยได้มีเวลาแบบ พักหน่อยนะคะ ถ้าเราไปโยนเยอะๆอู้เห็นเยอะเหลือเกินเหยียบทิ้งเหยียบขว้างนะคะ อันนี้เราก็ให้กินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้ปู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณปู่ด้วยนะคะแม่ๆท่านใดอยากจะสอบถามอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดูพ่อควานเขาเอาหญ้าไปให้นะคะ อาการอารมณ์ก็ยังดีอยู่ค่ะแม่ๆนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้รถ